สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ นอกสนามไลฟ์ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านน้องแทนคุณพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางครับมีอยู่ 7 เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเป็นทางด้านน้องแทนคุณครับจะได้เล่นก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายไปพลวัตลองยิงไกลตรงนี้เฮ้อต้องเซฟเหมือนกัน บูดิมันอินสาลี เลือกทุ่มเข้ามาในกรอบแล้วมงของทางด้านแซมมี่แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ตรงนั้นมงเหมือนจะแป๊กๆครับแต่แม่พอบอลตกพื้นแล้วมันชนเสาเข้าไปเลยตรงนั้นครับขึ้นนำแล้ว1-0ทางด้านน้องแทนคุณแล้วตรงนี้ได้ที่พลวัตลงยิงมายังไปติดที่ประสิทธิ์แล้วครับของทางด้านพัดเวิร์ด FC ประสิทธิ์อับดุลลา วางยาวขึ้นมาตรงนี้แล้วหม่งตั้งของมนัสรอนเข้าไปถึงฮากิมกับตัวยิงตรงนี้โอ้ย มาสุดสวยเลยครับลูกยิงของฮากิมแล้วก็กลับเข้าสู่เกมครับ ตามตีเสมอได้ครับ ฉลับแนวรับครับผู้ตัดสินชี้ไปมุมธงยังได้เป็นบอลเตะมุมครับของทางด้านน้องแทนคุณ แล้วเปิดมาอนุชาป้ายไปลูกนี้ห่อเรียบร้อยเลยครับโอ้เป็นทางด้านอนุชาเลี่ยนกัตตวาครับโฉบเข้ามาป้ายจังหวะแรกครับ บอลทะลุแล้วก็เข้าประตูไปเลยครับ กลับมานำเป็น2-1แล้วทุ่มคืนไปพลวัตฝากอนุชาไหลต่อแต่งเข้าขวาแล้วยิงแล้วสลาวุธซ้ำอีกทีเรียบร้อย3-1เลยครับจากสลาวุธชูจักร เปิดเกมเร็วขึ้นมาตรงนี้พาสเวิร์ด สุภชัย ย้อนมาแล้วเป็นสลาวุธโห ได้ส้มหล่นตรงนั้น2 เม็ดของเขาครับแล้วก็ทำให้ทีมนั้นขึ้นนำเป็น4-1แล้วแถว2พลวัตยิงยัดไปแต่บอลเบาไปหน่อยตรงนั้นครับ แล้วเป็นสุภชัยครับทำลั่นออกข้างและผู้ตัดสินเป่าสัญญาณนกหวีดยาวครับก็เป็น3คะแนนของทางด้านน้องแทนคุณครับเอาชนะพาสเวิร์ด FC ไปได้ครับด้วยสกอร์4-1เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับจากสัปดาห์ที่แล้วทางด้าน เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ ทางด้านดีเดย์จะได้บุกก่อนครับจากซ้ายไปขวา แล้วยิงของศิลาภพลูกนี้ โยกหนีแล้วจะยิงมาตรงนี้ยังไปติดเหมือนกันครับเข้ามือทุน ภูมินทุ่มไปณัฐการกระดกแล้วให้ธรรมนูญยิงตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้ย แนวรับผิดพลาดตรงนั้นนะปล่อยให้ธรรมนูญขึ้นไปยืนเดี่ยวๆขึ้นนำแล้ว1-0 ปีชายัดคืนหน้าไปแล้วสุภโชคให้ดำรงเดชยิงโอ้ย super save เลยอาคมอีกหนีแล้วตรงนี้อาผู้ตัดสินไม่ว่าครับกลับมาเป็นเกมสวนครับแล้วอานัทพลเอาเสียบอลแล้วเติมเร็วขึ้นไปตรงนี้ครับ ผู้อัทัดแล้วยิงโหแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งยังไปติดเปิดเองตรงนั้นครับแล้วย้อนมาให้พัดด้านในยิงตรงนี้ฮะต้องเซฟเลยครับทางด้านอาคมไก่ตรงนี้ฮะกระชอกครับ ปีนหลุดออกข้างแล้วได้ทุ่มเข้ามาในกรอบของพยูนไหลมาแล้วพัวในแปรลูกนี้โหเรียบร้อยครับแปรเน้นๆเลย โอ้สกอร์ที่2ก็มาจนได้ของทางด้านพยูนซิตี้ครับจากผู้เล่นหมายเลข10ครับทางด้าน จวันวิทย์ไหลให้ศิลภพยิงตรงนี้ก็หลุดออกหลังและผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับ3คะแนนของทางด้านพยูนซิตี้ครับเอาชนะดีเดเอ็กเด็กแว้นหน้าสันเจ้าไป2-0แล้ว ก็ส่งผลให้กับทางด้านพยูนซิตี้นั้นการันตีเป็นแชมป์แน่นอนครับ ครับเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ OGS ได้เล่นก่อนครับชุดสีดำบุกจากซ้ายไปขวา แล้วสาราวุธภายชนะบอลปั๊มกันตรงนั้น ยังเล่นกันไม่ถนัดครับตรงนี้แล้วมามองของทางด้านเจ้าไทยโอ้โหเอาจนได้ครับ ขึ้นนำเร็วเลยครับ1-0จากเจ้าไทยครับ โอ้นาทีไทยพักบอลแต่แม่เจอเจ้าสิ้นตรงนี้ยังไปเก็บได้ครับไทย โยกหนีไปสุดเส้นหลังแล้วเปิดโอ้โหตรงนี้ยิงยังไงครับโอ้อะไรครับเนี่ยเข้าประตูไปเลยครับ2-0ไทย นี่ return เลยครับไอไปที่ goalkeeper จักกิจยกยาวขึ้นมาแล้วแบนดอนมองตั้งเข้ามาในแล้วกาโหเรียบร้อยเลยครับโอ้ประสานงานกันดีครับแบนดอนกับทางด้านอเล็กซ์ ขึ้นนำเป็น3-0ครับจากอเล็กซ์ครับ ปล่อยบอลเร็วมาที่ทางด้านไทยกลับตัวแล้ว speed แล้วตรงนี้ครับโยกหนีเข้ากลางแล้วยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้แฮตทริกเลยครับตรงนี้ โอ้ทางด้าน ไทยครับ โอ้แล้วเพิ่มเติมตอนนี้เรียวไทม์ขึ้นนำเดี่ยวครับ13 ประตูครับสำหรับดาวซันโว ประตูครับสำหรับดาวซันโว และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับก็เป็น 3 คะแนนของทางด้านยิบยับ XOGS ครับเอาชนะ DPX ยังเติร์กไปได้โดยสกอร์ 4-0 ครับเกมคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ 7 ครับในรายการ Leo League Tournament 4 สัมผัสมือครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับมาริโอบุกก่อนครับขวาไปซ้ายแล้วจะลุยกันขึ้นมาแล้วตรงนี้แฮร์รี่ขวามีที่แอนโทนีแอนโทนีย้อนไปแล้วยังไงตรงนี้เรียบร้อยครับ โอ้เป็นทางด้านบอลเอฟซีครับขึ้นนำก่อน 1-0 ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับมาริโอ ฝากตรงกลางอ้าวแล้วตรงนี้ตัดได้อีกแล้วครับแล้วแปรลูกนี้โอ้อะไรครับเนี่ย 2-0 นี่มาได้หนึ่ง ต่างป้อมแล้วก็ยิงตรงนี้ต้องทุบทิ้งเลยทางด้าน ทุ่มฝากมาชินทัน ชินทันให้สลาวุธเจเคแล้วเจาะคืนมาแล้วสลายุทธยิงอ้าว ตามมาได้เหมือนกันครับ1-2ไอ้สุดครับชินทันจากทอง ชินทันแล้วไขว้ลูกนี้เติมของสลาวุธป้ายเข้าในแล้วชินทันจะยิงแม่บดไปหน่อยแปรลูกนี้อ้าวเรียบร้อย เสมอแล้วครับ 2-2 สลายุทธเจาะขึ้นมาชินทันชินทันลองแม่จะปั่นลูกนี้อย่าพานุพงษ์ยิงออกยังไปตรงตัวครับ goalkeeper แล้ว ยังไงตรงนี้ยังได้อยู่ครับมาริโอให้ซ้ายไปสลาวุธเจเคปั่นเข้ามาแล้วโอ้ฉลับเข้าประตูไปเลยครับ กลับมาพลิกแซงนำครับเป็น 3-2 ตั้งเกมจากหน้าประตูครับปล่อยบอลสั้นมาแล้วเล่นเร็วแล้วตรงนี้ครับมาริโอพานุพงศ์ฝากมาสลายุทธสลายุทธให้พานุพงศ์ overlap ทางด้านซ้ายแล้วยัดเข้ามาในกรอบโอ้โหแม่เลือกยิงเลยครับ ตรงนี้พลิกกลับมาแซงนำเป็น 4-2 ชินทัน ชินทันจักรทอง ไหลให้ไปชาคอน ชาคอนยัดมาตรงนี้เอาแล้วมาทำเข้าประตูตัวเองซะอย่างนั้น goalkeeper เป็น5-2เข้าไปชาคอน ชาคอนเปลี่ยนไปตัวซ้ายแล้วพานุพงษ์แม่ยังเก็บบอลได้ตรงนี้ครับดึงจังหวะจะหนีวุฒิพงษ์หนีมาได้แล้ววางเท้ายิงตรงนี้โหเรียบร้อย6-2 ให้คืนมาแล้วอ้าวโดนตัดได้ครับพานุพงษ์ให้มาพัชราเดี่ยวๆแล้วตรงนั้นดึงจังหวะโยกเข้าซ้ายแล้วยิงตรงนี้โอ้เรียบร้อยครับ เจ็ดปัญญาจับเตะแอนโทนี ไปแล้วแล้วจะบังตรงนี้ยังได้ครับเตะอัดชันแลบได้เป็นทุ่มครับพอเอฟซีทุ่มฝากขึ้นหน้ามาแฮร์รี่ แฮร์รี่หนีแล้วลึกเข้ามาในกรอบจิ้มตรงนี้แล้วยังไงโอ้เรียบร้อยครับ ตามมาเป็น4-7 ปากตรงกลางครับมีพื้นที่ได้เติมเหมือนกันตรงนี้แล้วลองยิงโอ้และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับน่าก็เป็นชัยชนะของทางด้านมาริโอครับเอาชนะพอเอฟซีไปได้7-4